เบิ่งสีมันค่ะพี่น้องค่ะ
กรอบด้วย
กรอบแล้วถึงหมูสีแห้งนะคะพี่น้อง กินได้โอ๊ย ขาหมูกรอบของตั้มมี่หิวข้าวจ้ะพี่น้องเดี๋ยวไปกินก็ตำซั่วแซ่บๆใส่ปลาแดกหอมๆจ้ะพี่น้องเบิ่ง เป็นก็หนังมัน
กรอบเลย
ส่วนบิ๊กเรากิน มีแต่คนถามว่า เฮ็ดให้เบิ่งแหน่กินคลิปได้ก็ว่าทำวิธีให้ดูหน่อยก็เลยมาจัดอีกคลิปหนึ่งจ้ะ ปกติกะกินแต่ว่ากะเฮ็ดให้เบิ่งดูล่ะจ้ะพี่น้องแต่ว่าขาหมูนี่ก็บ่ได้เฮ็ด ดูปานใด
อันนี้ต้มเรียบร้อยเลยนะครับเนี่ย
แม่นค่ะต้ม ดำๆนี่สิเป็นหนังเด้อจ้ะหนังตำเอาไปเผาไฟเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เอามากรีดเอามาบังนะคะพี่น้อง ตั้มเลือกเอาขาหมูหน่อยย้อนว่าตั้มมากินเด้อค่ะแต่ว่าผู้ใดสะดวกแบบขาหมูใหญ่กว่านี้ก็ได้ ขาหมูใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่ะมื้อนี้แกกินแบบว่าให้เข้ากับบรรยากาศค่ะร้อนอบอ้าว ร้อนแห้งร้อนแบบเป็นตาซื้ออูฐมาเลี้ยงเนาะ ร้อนคักร้อนแน่กรีดแค่นี้แหละกะ แล้วเอานี่ น้ำส้มสายชูค่ะอาบเพิ่นเลย ง่ายๆค่ะ
พอ
<laughs> อาบแล้วเอาเกลือลงเลยค่ะพี่น้องบ่ต้องยากเพิ่นเข้มเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องที่มีคำถามอยู่สู่คลิปคือกันค่ะว่า น้ำส้มสายชูใส่หลายนี่มันบ่เปรี้ยวบ่บ่เปรี้ยวจ้ะเพราะว่าเราเอาไปอบแม่นบ่ค่ะพี่น้องมันก็สิรีดน้ำมันรีดความส้มมันออกนะคะพี่น้องเหลือแต่ความกรอบกับความแซ่บความนัวของมันล่ะจ้ะ
คุลุกคุลุกแบบนี้เลยแล้วก็แช่ไว้
คุลุกไว้ค่ะ คุลุกคุลุกไว้
สัก5 นาที
5 นาทีแล้วก็แล้วแล้วก็ค่อยเอาไปอบนะคะพี่น้อง เฮ็ดได้เลย เหงื่อแตกแล้ว <laughs> เฮ็ดจังนี้ก็ได้ ร้อนแฮง ครบเวลาเรียบร้อยแล้วจ้า เอาไปอบเลยค่ะพี่น้อง พี่น้องที่ถามว่าถ้าไม่มีเตาอบทำยังไงเอาไปตากแดดด้วยจ้ะถ้าผู้ใดไม่มีเตาอบเด้อ แต่ว่าก็สิใส่
หรือไม่ก็ทอด2 รอบนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าสิใส่เวลาหลายกว่าไอ้อันนี้อยู่ค่ะ ถ้าตากแดดหรือว่าแต่ว่ามันจะเหมาะกับคนที่แบบว่าอยู่หอพักหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะบางคนที่แบบบ่มีแดดอะนะ
นอนตลอดนี่
ปิดฝาจ้าอบ45 นาทีนะคะพี่น้อง หมุนมาสูงสุดเลย250ค่ะหมุนเวลาเลยค่ะ รอเวลาเท่านั้นแล้ว ครบเวลาแล้วจ้า
นี่ก็จะได้แบบนี้หน้าตาแบบนี้ มันก็จะออกแห้งๆหน่อยนิดนึง
แห้งๆแล้วค่อยเอาไปทอดนะคะ เรียง ตั้งน้ำมันร้อนๆ ขาหมูหน่อย เลย น้ำมันเดี๋ยวเอาหมูลงไปด้วยจ้า ระวังน้ำด้วยจ้าพี่น้อง
กระเด็นกระดอน ยังไม่ฟูแล้วแป๊บเดียว
เดี๋ยวฟูซ้ำใดเนาะ เด็กหน่อยก็เล่นน้ำอยู่ข้างหลังเลยค่ะมันห่อนจ้ะพี่น้องขนาดผู้ใหญ่ยังซ้ำเหนียวเด็กหน่อยซ้ำใด อุ้ย จอบแต่งแต่สีว่างอยาก เอาอีกแล้ว ค่อยๆราดน้ำมันจ้า ราดใส่ตอนหมูเลยนะคะพี่น้อง
พอแป๊บเดียว ฟองแค่ไหนอะดูเอา
สูตรนี้แป๊บเดียวค่ะก็ต้องใช้เวลาโดนเลย ถึงหมูสีแห้งนะคะพี่น้อง กินได้โอ๊ย โอ๊ยกินได้ง่ายๆมันใส่ดังเขาได้ระวังหันเนี่ย โอ้ สนายดิ เบิ่งสีมันค่ะพี่น้องค่ะ
กรอบบัว
กรอบแล้วต้องฝ่าเอาขึ้นแล้วมันจะใหม่ มันหน่อยขาหน่อย โอ้ จอบตัวที่ว่างยากันเว้ย
เหลือง
กากเขาไก่
ได้ปืนสองอัน อยากได้ปืน
โหดหาย ได้ละจ้าพี่น้องจ้าขาหมูกรอบของตำมีหิวเข่าจ้าพี่น้อง เดี๋ยวไปกินก็ตำซั่วแซ่บๆใส่ปลาแดกหอมๆจ้าพี่น้องเบิ่ง
แม่ลองคอดูดิ
เสียงหมูกรอบยังแตกโขบๆอยู่
กรอบกรอบทำง่ายๆเนาะ
แม่
ป่ะไปจัดตำซั่วดีกว่าจะ
แค่หักกับยังแตกพอๆแล้ว
ไหนชิมดิชิมดิ
ชิมตอนนี้บ่
นี่ อร่อยไหมครับ
ใครทำอ๋อฟันหักไม่ใช่ สวัสดีจ้าวันนี้พากับตามี Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จ้าตามกับบีคามาคือเก่าค่ะมื้อนี้ตามจะพาสู่บูทุกกันมากิน ตำซั่วขาหมูอบกรอบจ้า
นี่
คืออยากมาดนล่ะจ้ะพี่น้องบ่ได้กินตำดนแล้วเนาะป้าเนาะ <laughs> มึงนั่งแป๊บเดียวเงียแตกเงียแตนจ้ะพี่น้อง
อากาศร้อนมาก
มากับรากหอมชู
รากหอมชูครับผม ใครสนใจนะ
ทั้งต้นทั้งราก
ดูอวบๆเลย นี่ จะเป็นนี้ก้านมันนี่อร่อยมากกรอบ ตัวนี้จะเป็นอวบๆสนใจก็สั่งได้นะครับ กับเพจเคยอุบล
หรือว่าเพจต่ำก็ได้จ้ะพี่น้อง
<laughs> หรือ มากินเลยเด้อ
ต่ำก็สั่งให้ทุกผู้ทุกคนเนาะฝากสั่งได้เลยอะ
กินเลยดีกว่า
กินก็เด้อค่ะหิวแล้วแม่ โอ้เส้นขนมจีนเส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้คือเก่าจ้า
ติดเอ็น
<laughs>
กรอบ
ขาหมู บ่มาขาใหญ่มาขาหน่อย
<laughs>
มันต้องกินแบบง่ายๆนะคะพี่น้อง
อืม อืม
แมงวันหลายหลายพี่น้องค่ะ แบบเป็นแบบกองทัพเลยก็ได้ค่ะ
ดูรากมัน อันนี้กรอบอร่อย
ตามมากินต้นมัน
อากาศร้อน
ไม่ว่านกันไร
ขาหมูเนี่ย ถ้าเป็นส่วนขาเนี่ยมันจะอร่อยมาก เพราะว่ามันจะไม่มัน จะมีแต่เอ็นกับหนัง
เป็นกันหนังมัน
กรอบๆเลย
สมอยากค่ะพี่น้อง สงสัยสิเป็นผู้หญิงสิใกล้สิเป็นเม่นนะเราอยากกินน่องสิ ส่วนบิ๊กเรากิน เด็กหน่อยก็เล่นน้ำเบิดมือ มันห่อนแล้ว
อากาศร้อนเนาะ
ห้องกรีดๆอยู่เด็กหน่อยก็ได้ ตำซื้อมานี่100เด้อค่ะพี่น้องหมูกรอบ โลละ70ค่ะ ซื้อนำร้านในตลาด เฮ็ดแป๊บเดียวเนาะป้าเนาะ
เอ็นอร่อย
แต่ผู้ใดบ่อยากเฮ็ดเองหรือว่าอยากได้ฟีลประมาณหมูกรอบก็แคบหมูได้เลยจ้ะ
อืม
แคบหมูติดมันค่ะกินแล้วติดคอ
<laughs>
ริบบิ้นแล้วกินแล้วฟันหักว่ะ ตำมาขาหน่อย ก็ใส่ขาหน่อยมาก มันตลาดสีวายแล้ว ก็จะเลือกไปเบิดแล้วเลยเอาขาหน่อยได้มากเลยขาหน่อย
พรุ่งนี้พี่เบียร์ก็กลับละ
กลับไปถึงแล้ว พี่น้องบ้าง
ที่แรก
นะ
<coughs>
จ้า
ที่แรกวันนี้ปอนจะมา ก็บอกบีกับไอเบียร์ไปสิของไปในเมือง ก็เลยนัดปอนไปในเมือง ไปกินข้าวในเมือง ก็เลยไปกินจูไปกินอะไรเล่นเนาะ ครับ
เบียร์ไม่อยู่น้ำกะจะทายแบบ แบบไปแบบมา
มีคนไปว่าแบบ หรือว่าอะไรวะ
แล้ว ว่าเขาด้วย
อยู่ด้วยกันก็จะถ่ายด้วยกันด้วยเนาะ
มันก็ว่า
จะให้ไปถ่ายกับใคร
บัดบ่มาถ่ายนำกันก็ถามหาพี่น้องเนี่ยคนเฮามันเป็นจังซี่ล่ะค่ะ บ่ถ่ายนำกันถามหาบัดถ่ายนำกันดูหลายก็ว่า ช่องเจ้าของก็มีคือบ่ไปถ่ายจังซี่แหม จังซี่ล่ะคนมันบ่มีความพอดีหยังว่าค่ะพี่น้อง
ผู้หัวขวัญ
<laughs> พูดแล้วหัวขวัญ <laughs> ดีแล้วว่ามนุษย์แล้วว่ะ แต่ว่า แบบมาบ่ถ่ายนั่นก็ถามหานะ มาถ่ายดูหลายก็ว่าให้เฮาเนี่ย ลางเทื่อมันก็ไปแวบเนาะว่าก็อยากกินนำเพิ่นเนาะ แต่ถ้าเพิ่นกินเบิดเฮ็ดจั่งใดเราก็บ่ได้กินเนาะถ่ายแล้ว
ไม่ได้กินนานว่ะอร่อยว่ะ
ใช่ไหมคะ
กรอบมาก
ปูแล้วเด็ดผักแล้วเด็ดผักไปกินก็ยังปู นี่ก็ตำหุ่งบ่ อะไรใคร ผักขาอยู่ข้างบ้านค่ะพี่น้องเรากำลังมา เด็ดผักขาอยู่ข้างบ้าน
เอากรรไกรไปตัด
เอากรรไกรตัดเนื้อบ่ เอากรรไกรตัดเนื้อไปตัดผักมันสิมันเข่าอยู่บ่ล่ะปัว
คือสั่งเราอยู่ หญ้าก็เริ่มรกอ่ะ
เริ่มขึ้นเลย
เดี๋ยวสิเดี๋ยวทางใกล้อาม
อ๋อเขาอันไม่เนี่ยขัง ที่ตัดเราสั่งมา
มีก็เครื่องตัดหญ้าไง
สั่งมาให้ปู่
แป๊บเดียวออกหมดเอาก็มีอยู่เครื่องตัดหญ้าบางใหญ่
ก็นั่นแหละก็เราสั่งมาให้ปู่ตัวนั้นไม่บอก มันพังไปล่ะบริษัทโดนแล้วแม่ตั้งแต่หนาฝนปีที่แล้วแม่
จะมาพังเลย
มันว่าอะไร
อร่อย
อยากมากินเดิน ใส่แมงวันซอยนะจ๊ะพี่น้อง หลายหลาย
คนที่เข้ามาใหม่ก็จะไม่รู้นะว่ารากหอมชูคืออะไรรสชาติเป็นยังไงเห็นถามกันทุกคลิปเนาะเพราะว่าบางคนเขายังไม่เคยติดตาม
มันจะว่า รากขาวๆคือหยัง
คือกระเทียมมัน คือผักแป้น มันกุ้ยช่าย
บางคนเพิ่นบ่เคยเห็นนะ
ตัวใบมันจะเหมือนกุ้ยช่ายไหม เหมือนกุ้ยช่ายเลย แล้วก็รสชาติเหมือนกัน กรอบ
แบบ มันสิมีเอ็นมานำค่ะพี่น้องถ้าเป็นขาหมู เกียง ขาหมูหน่อย
ว้าว
พอ มาใหม่ๆตัดถิ่ม
ไม่รู้ว่ากินได้
มันเหลืองกินได้แซ่บอ่ะ
ประโยชน์มันเยอะมากนะครับ ประโยชน์หลายหลาย เอาไปเขาบอกไปผัดกระเทียมผัด น้ำมันหอยผัดใส่หมู
น้ำมันหอย
คือจัง กุยช่ายขาวอ่ะอร่อยอ่ะ
แต่แค่มันเป็นหลักซื่อๆเนาะ
ผัดเหมือนผักบุ้งไฟแดงก็ได้ อร่อยเหมือนกัน
เอ็นมัน
แซ่บ เอ็นไม่ได้เหนียวนั้นเป็นเอ็น
<laughs> ได้ขึ้นจากน้ำ
ปูขา ปูอะไรขาเล่นน้ำว่าเศร้า
เป็นน้ำตั้งแต่เที่ยง บ่ขึ้นนะเจ้ะ ห่อนเนาะ กินขนมจีนค่ะพี่น้อง ผู้ใด สนใจก็ สั่งซื้อขนมจีนปลาร้าพร้อมส่งเดี๋ยวได้จ้าพี่น้อง ขายดีหลาย
อร่อย
อันเพิ่นว่าตั้มทำให้แลบลิ้นเนี่ยจะดีมากว่ากินข้าวบ่แลบลิ้นจักสิว่าเฮ็ดจั่งใดนะพี่น้องจั่งซี้บ่ เอามันบ่ได้ เฮาก็ถนัดบ่คือกันนะ <laughs> อย่าแลบลิ้นยาวหลายแม่นบ่
ก็ย่าน
เขาย้านเขาว่าเป็นตาย้านเขาว่า เป็นตาย้านนะ มันเผลอไปมันแลบลิ้นโลดแหมฟินนะคะพี่น้อง
โอ้แซ่บอิ่ม
มันใช่ กินข้าวบ่แลบลิ้นมันล่ะกินข้าวบ่แซ่บแหมค่ะ มันเฮ็ดคำน้อยๆยังบ่แลบลิ้น บ่ได้ แบบนี้
อยู่นี่เป็นดาวเปมาปลูกหน่อปูหน่อเนาะ
ถ้าบ่มีหมด ยังมีหมดแดง
มดแดงเนี่ยต้อง <coughs> แย่ลองกินดูนะ
ยังมีอ่ะ
รังเต็มเลยเนี่ย
พี่น้องทราบว่ามดแดงน่ะ อยู่ข้างต้นใหม่นี่มันสิมี 3-4 ห้างค่ะพี่น้องแต่ว่าเคยตำเคยให้คนแย่ล่ะ มันมีแต่ไข่ฝา โอ้ยอิ่ม มันมีแต่ไข่ฝามันนะคะพี่น้องไข่ดีบ่มี
รู้ไหมว่าไข่มดแดงที่มันเม็ดใหญ่ๆน่ะ มันนำมาจากไอ้มันทำไมมันใหญ่เขาเลี้ยงเดี๋ยวเขาให้แบบว่าเขาจะทำเป็นเชือกแบบต่อสาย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 เลยเหมือนใยแมงมุมเลยจริงๆเคยเห็นอยู่ว่าเขาเลี้ยง
เอา
เอ้า
ที่ว่าเขาเจ้าขายน้ำมันตลาดเขาเจ้ามีแต่ธรรมชาติบ่เด้บ่ได้เลี้ยงแน่นั่น
เออรู้อยู่แต่ส่วนมากอะถ้าสมมติมันเม็ดเป้งเม็ดใหญ่ๆจริงๆนะเขาจะเลี้ยงเขาจะเอาข้าวใส่กระป๋องแล้วก็ห้อยไว้เข้าใจอยู่ป่ะ
ถ้าแบบเลี้ยงกับแบบนั้นล่ะ
คือมดมันก็จะได้สารอาหารเยอะ
เขาจะฉีดน้ำให้มันไอ้มันจะกินน้ำน้ำมันจะไปให้
รู้
แม่เป้งเนาะแม่เป้งก็สิออกไข่หลายๆ
มันก็กินข้าวเหมือนกันมัน มดมันก็กินข้าวเหมือนกันนะ
เพราะว่าก็สังเกตกัดดากมันแล้วมีแต่น้ำ
บิ๊กไปดูเขาเลี้ยงไข่มดเลี้ยงมดแดงโอ้แม่งเขาทำเป็นเชือกเลยเขาจะขึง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 ทุกต้นน่ะต้นมะม่วงทุกต้นจะมี
ที่แรกอะ ที่แรกอะ มันจะเป็นไข่ฝาแล้วบาดนี้มันก็จะเป็นของแม่เป้งบาดนี้มันไข่ฝานี่คือมันสร้างลูกหลานของอัน
อืม
นี้สร้างพยากร
ไอ้ไข่ใหญ่ๆนะไข่ไม่เป้งป่ะ
ใช่นั่นแหละแม่เป้งนั่นล่ะไข่ใหญ่
อืม
ถ้าห้างไหนมันโตเต็มที่แล้วให้เป้งแม่เป้งนี่เต็มห้างเลย
อืม นั่นแหละเห็นเขาทำโอ้เขาเลี้ยงเอาข้าว ผสมไอ้ข้าวกินนี่แหละเข้าใจไหม
อืม
คลุกคลุกคลุกแล้วก็จะเอามาใส่ เป็นแบบตัดกระป๋องอ่ะครึ่งหนึ่งแล้วก็เอา
ไม่อิ่มแบบ
อืม
ไอ้ตะปูตอกใส่ไว้นะเข้าใจไหมเหมือนให้อาหารนกหารอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็จะเอาไปแล้วมันก็จะไต่ตามมันนี้ไปทุกทุกต้นต้นมะม่วงนี่จะมีเชือกต่อกันหมด
อืม
อืม ไป่ะอิ่มแล้ว
เดี๋ยวปิดคลิปกันค่ะพี่น้องเจ้าหน่อยก็สิพากันไปเลี้ยงไข่มดแดงแล้ว เว้าหลาย <laughs> โอเคค่ะพี่น้องจ๋าถ้าแม่น มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าแต่มีวิธีเฮ็ดมาฝากนิดๆหน่อยๆนะคะพี่น้อง ฝากสินค้าในแบรนด์ตามหมีนำด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าสนใจก็ทักสั่งซื้อที่เพจหรือว่าแอดไลน์ได้เลยจ้ะพี่น้องเอาพ้อกันคลิปหน้าได้จ้าพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า